อุ้ยปาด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  มาเลยค่ะเพื่อนมาดู vivi ไปเอาเห็ดสดๆมาจะมาแกง ใส่น้ำปลาร้าขวดนัวๆยั่วๆนะคะ ตำโป๊กโป๊กโป๊กหอมกระเทียมลงไป ตั้งหม้อเอาไว้แล้วนี่ แกงหม้อใหญ่ๆ ไม่มีหน่อไม้สดก็วันนี้หน่อไม้ฝรั่งใส่หน่อไม้ฝรั่งมันอวบมากเลย อวบหวานหวานไหมพี่น้องสดๆ หน้านี้เป็นหน้า เมืองนอกเขาก็ปลูกหน่อไม้ปื้ยต้นอวบคักอุ้ยต้นเป็นตาแซ่บไม่ได้ต้นหวานหวาน วันนี้ได้ต้นอวบๆมาจะแกงใส่เห็ดนะคะ ปาดผดโพกโม่บักแตงอันนี้เห็ดหอมที่ทำต้มจืดนะคะ เวลาเราล้างเราแช่น้ำเกลือค่ะเห็ดง่ายๆ เห็ดเมืองนอกนี้เราดูป้ายคำว่า BO ไม่มีสารพิษ ป้าย BO นะคะคำว่า BO ปลอดสารเขาจะติดป้ายบอก BO ไร้สาร นะคะ พี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้ว่าซั่น จะแกง อันนี้เห็ดฟางที่เป็นดอกเห็ดฟางมันจะมีสองสี สีออกครีมครีมเหลืองๆแล้วก็สีขาวแม่พี่น้องกุบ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 เอาเห็ดไปแช่แช่ ต้องเอาลูกเล็กๆอันนี้เห็ดโครนเห็ดโครนก็กุบกับกุบกับเล็กๆนี่ค่ะ อุ้ยเป็นแต่โพดพวกโม่บักแตง vivi ไม่ชอบเห็ดที่มันดอกใหญ่ๆมัน ต้องไปซื้อที่ดอกเล็กๆเกิดใหม่ๆนี่ มันจะได้กรุบกับกรุบกับนะคะใส่น้ำปลาร้านัวๆยั่วๆยั่วๆสุดยอดเลยนะไปแกงเห็ดกัน ตั้งหม้อแล้วค่ะเปิดไฟเอาไว้แล้ว กลืนน้ำลายนั่นนี่เป็นคนชอบเห็ดค่ะหนึ่งเพราะว่า เห็ดนี้ ไปศึกษาดูนะคะเห็ดใช้แทนเนื้อได้เพราะเห็ดเขามีโปรตีนที่สูง เห็ดอะไรก็ได้ค่ะมีโปรตีน ยิ่งสำหรับคนไม่ทานเนื้อ นะคะใครทานมังสวิรัติ ก็ผัดเห็ด ผัดผักไป มันทำให้เราตัวเบาร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีหุ่นดีหุ่นสวยด้วยนะคะ ไปใครชอบแกงเห็ด เอาสักหม้อไหมเอาสักถ้วยไหมคะไปแกงเห็ดกับviviจะใส่น้ำ ปลาร้าผสม พันกัน ปลาร้าเป็นขวดกับเป็นตอนมันไม่มี <laughs> ใส่เป็นขวดนี้แหละ ยุคทันสมัยใหม่ ไปแกงเห็ดโครนเห็ดรวมเห็ดรวมเห็ด อันนี้เห็ดที่จะทำกับต้มจืดเนาะก็อร่อยอร่อยกันกับต้มจืดเห็ดหอมเห็ดหอม เห็ดหอมเห็ดโครนเห็ดสามกษัตริย์วันนี้ เขาเรียกว่าเห็ดรวมมิตรไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้อวบๆนี่ หน่อไม้ฝรั่งนะคะใส่หน่อไม้ไม่ใช่หน่อไม้ หน่อไม้สดๆไม่มีที่เมืองนอก นะคะเรา แกงเห็ดไป ทำแค่นี้ก็อร่อยแล้วใส่หน่อไม้นี่แหละ เราถึงได้ แทนผักสดๆอวบๆมีแต่ยอดใหญ่ๆแม่ว่าสะอ่อน สะอ่อนซ่อนแม่มันหวานลวกเฉยๆจิ้มแจ่วก็ยิ่งก็หวานแม่ เมื่อวานก็ลวกไปแล้วไปวันนี้ ไปแกงเห็ดกับ vivi เลย ซิซาซิซาจิตจาดน้ำลายย่อยปอกๆแล้วพี่น้อง ไปเลยจ้าไปแกงใส่น้ำปลาร้าน้ำปลานัวๆยั่วๆไปเลย ไปเลยค่ะ แกงเห็ดรวมมิตร